สวัสดีครับ และนี่ก็เป็น part ที่สองของเกม Rockman แล้วนะครับ Rockman ภาคสามนะหลังจาก part ที่แล้วเรากำจัดมาสี่ตัวด้วยกันนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้ผมจะเก็บ Geminiman นะครับ ชื่อแปลกๆ จิมินิ มนุษย์ดาวคนคู่หรือเปล่า อืม มันต้องมีช่องให้เราหลบครับ เราจะเดินมั่วๆไปไม่ได้ โดนเต็มๆเลย หรือไม่ก็อาศัยจังหวะตอนมันโปรยลงก็ได้ครับ มันก็จะ อย่างเงี้ยครับ จะได้ระยะที่เรายิงพอได้พอดี อืม โอ้ยโอ้ยมีหลุม มีหลุม โอ้ย ยิงไม่ทัน เออ ไปกันใหญ่แล้ว น่า ไม่ได้มาสู้ครับ จำได้มีฐานพลังอยู่ นี่ ลูกออสครับ ลูกออส ตกอยู่ที่ว่าเราต้องยิงใครหนึ่งครั้ง แล้วก็ตัวลูกออสหนึ่งครั้งนะครับ ก็คือสองครั้งนั่นเอง หรือถ้าไม่รู้ไปยังไงเราก็ยิงรัวตลอดเลยก็ได้ครับ มันจะได้ไม่เสียเวลาด้วย เนี่ยครับ นี่นี่ อุ๊ย โอ้โห เพียบเลย เสียดายว่ะ พลังมีต้องเยอะ ต้องเด้งไปครับ อี อะไรวะ เมื่อกี้เด้งได้ ไม่เด้ง หาที่ยืนครับ นี่ สไลด์ไปเลย ไอ้นี่มันชอบหลอยตามหลังนะครับ จะกระโดดหนีมันก็ได้ ข้ามไป โอ๊ย โอ๊ย ลืมดูด้านล่าง เราต้องดูด้านล่างด้วยนะครับ ไม่ใช่เรากระโดดยิงอย่างเดียว โดนไอ้นี่ชนตาย <laughs> นี่ ไปแล้ว ชิงแล้ว ชิงแล้ว นี่ มาถึงส่วนเด็ดของเกมแล้วครับ ตรงนี้ ตรงนี้ต้อง <laughs> ผมก็ตายหลายรอบนะ กว่าจะผ่านตรงนี้ได้ โห จะแห่อะไรกันมาขนาดนี้ ปั๊บ นี่ ไม่ทันล็อก ต้องใช้แม่เหล็กให้เป็นประโยชน์ครับ ยุ้ย เอ้ย เกือบไป ตามจริงจะยิงตลอดก็ได้ครับ มันก็จะไปหาตัวศัตรูเอง เนี่ยอย่างเงี้ยครับ แต่เป็นความสามารถที่ โอ้โห กินเยอะสุดๆ หมายความว่าใช้แป๊บเดียวก็หมดนะครับ อันนี้เจาะไม่เข้า นี่ ถึงบอสแล้วครับ G Mini Man นี่ครับ จะยิงตัวไหนก็ได้ครับ โอ๊ยโอ๊ยหลบไม่ทัน <laughs> ตามจริงตัวนี้แพ้ทาง Snake Man นะครับ แต่ว่าเรา <laughs> ยังไม่มี Snake Man เลย โอ้ย โอ้ย ไม่รู้ ยิงก่อน จะตายแล้ว ต้องมี ต้องใช้กระป๋องครับ มันแพ้ทาง ปั๊บน่า ใช้ความสามารถทุกตัวให้เป็นประโยชน์ครับ แต่อย่างเมื่อกี้คือ ถ้าเราใช้ตลอดมันก็ไม่ตายครับ เพราะมันไม่ได้แพ้ทางแมกเนตแมน เมื่อกี้ใช้เล่นๆนะครับ <laughs> มันดู ยังไงวะ เออช่างมันเถอะครับ มันดู มันดูมีประโยชน์หน่อย <laughs> ตัวนี้จะแพ้ทาง Gemini Man นะครับ Needle Man ไอ้มนุษย์หนาม อืม มาแล้วไอ้แม่ปอมาอีกแล้ว ชอบจี้หลังอยู่ตลอดเลย นี่ มนุษย์หนามทั้งด่านก็มีแต่หนามครับ อืม จิ้มอยู่นั่นแหละ นี่ ไปอย่างไวครับ อยากเก็บกระป๋องครับแต่ว่า <laughs> เดี๋ยวมันก็มีให้เก็บอีกเยอะครับ <laughs> เมื่อกี้ถ้าโดนไอ้ตัวเมื่อกี้ครับก็ลืมบอกไปเลยถ้าโดนก็เจ็บหนักเหมือนกันเจ็บมากเลย หายไปเยอะเหมือนกันเลยพลัง ปาด เลเซอร์ไปไหนแล้ววะ โอ้ยยิงไม่โดน อืม ยิงไปสามสี่ครั้งเองครับ ซีแล้ว จบไปแล้วครับอีกตัวหนึ่ง Needle Man ได้ Needle Cannon ครับ ปืนหนามนั่นแหละครับ แล้วก็มาที่ Snake Man ครับ เย้ย ไม่ได้ดูเลยตาม้าตาเรือ อืม น่ะยิงถูกด้วย เอ้ายิงไม่โดนมันจะกวนหลังเรามาเปล่าวะ มันเคยครับกวนมาครั้งหนึ่งขึ้นบันไดไม่ได้เลย ต้องรีบเด็ดหัวก่อน นี่ ต้องยิงมาอีกนานนะครับถ้าใช้ปืนธรรมดามันต้อง Hardman ครับ ปั๊บ นี่ไปอย่างเร็วครับ ตรงนี้เราใช้ Magnet Man ครับ อืมอืมอืมเร็วไปละครับ ยิงยังไงก็โดนครับ เว้นแต่ว่า มันสะท้อนได้ครับ ก็มีเยอะเหมือนกันครับตัวที่สะท้อน Magnet Man ได้ เหมือนไอเนี่ยครับไอนี่ก็สะท้อนได้ อืมเราสไลด์ลอดไปก็ได้ครับ เป็นความสามารถที่กินพลังงานมาก ใช้แป๊บเดียวก็หมด นี่ก็จะหมดแล้วครับ คงจะหมดที่ตัวนี้พอดี อ่า เนี่ยครับ หมดพอดี <laughs> หมดพอดีจริงๆด้วย ปล่อยสองหมัด น็อก ปั๊บ น่า อืม สองขีดก็เอา ข้อเสียของหมัดก็คือ มันยิงอะไรไม่ค่อยโดนครับ เพราะมันเอื้อยเหลือเกิน ยิงศัตรูเร็วๆไม่ได้ แต่ว่าจากด่านเมื่อกี้เราก็ได้ หมาบินมาแล้วครับ ลัสเจ็ตอะไรของมันก็ไม่รู้ นี่เราก็จะบินไปเลย ไม่ต้องเสียเวลากับ ไอ้ก้อนเมฆนี่ หลบหลีกศัตรูก็พอแล้วครับ มันน่าจะไปถึงพอดีมั้งครับ ไม่พอดีก็ตกลงมาตาย <laughs> นะพอดีจริงด้วย มา ยิงอย่างเดียว ไม่สน จีอย่างเดียว ยิง ยิงไว้ก่อน ยิง นี่ แป๊บเดียวครับ สิบกว่านาทีแล้วก็ <laughs> กำจัดไปได้แล้วสามตัว แป๊บเดียวจริงๆ ฮ่าฮ่า เหลือมันอยู่ตัวเดียวครับ จัดเลยดีกว่า เหมือนจะเป็นตัวที่เก่งที่สุดในเกมนะครับ ตัวนี้ <laughs> เหยกบกบ เกลียดมันสุดๆเลยครับ ไอ้กบเนี่ย เจอกันอีกแล้ว ต้องใช้หนามครับ อืม ไม่ใช่อะไรครับ ใช้คุ้ม <laughs> ไหนๆก็ได้มาแล้ว แต่มันก็ยิงสามครั้งเหมือนกันนี่ครับมันมันตามจริงปืนนี้อุ๊ยตามจริงปืนนี้มันก็ไม่ต่างอะไรกับปืนธรรมดาของ Rockman นะครับ แต่ว่าปืนนี้มันพิเศษที่ว่ามันสามารถยิงตัวที่ ต้องหมอบต้องหมอบครับเช่นกบอย่างเงี้ยครับเราไม่จำเป็นต้องหมอบเพราะมันหมอบไม่ได้ครับแล้วก็ยิงได้เลยมันก็จะโดนกบครับ เห็นไหมครับ อ่ะเดี๋ยวดูครับเดี๋ยวมันจะมีกบอีก ผมจะลองเอาอันนี้ยิงกบดู นั่นไงเหยื่อรายแรก เห็นไหมครับผมไม่จำเป็นต้อง อะไรวะ ไม่จำเป็นต้องรอให้มันกระโดดครับ สวนไปได้เลย อ่ามาถึงตรงนี้ผมจะไปอย่างเร็วเลยนะครับ เอาแบบว่าไปอย่างเดียวนี่ สุดยอดจริงๆเลยแมกเนตแมนโคตรชอบ ฮ่าฮ่าถึงบอสแล้วครับ เราจะใช้ top spin ครับในการกำจัดมัน ปั่นไปโดนปั่นแล้วปั่นอย่างเดียว ปั่นนะ เอ้ยเหตุผลไม่ค่อยมีครับแต่ก็ชนะได้ <laughs> ชาโดว์เบลดกับลัชมารีนไอ้นี่เป็นเรือดำน้ำครับไอ้ข้างล่างหมาดำน้ำ <laughs> นี่ยังไม่จบเกมนะครับมันยังมี มันยังมีสี่ด่านให้เราเล่นอีก คือยังไม่ถึงตัว Dr. ครับ ก็เจอกัน part หน้านะครับสวัสดีครับ